สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งนะคะ นาทีทอง อ่า ตัวท็อปและตัวรองท็อปนะคะ ตัวท็อปก็จะเป็นเชื้อของทับทิมนะคะ อ่า สองกระถางนี้จะเป็นเชื้อของทับทิม อ่า ในกระถางนี้นะคะ มีอย่างน้อยนะคะ ไม่น้อย ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสามหน่อนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามหน่อ อ่า หรือไม้สามยอดนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามยอด อ่า อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ ดูลายนะคะ ดูลายดูสี ลายเชื้อของทับทิมนะคะ ลายของทับทิมจะเป็นแบบนี้ค่ะ ลายเขาจะสวยนะคะ สีก็เริ่มมาแล้วก็จะไป อ่า ตัวนี้เขาจะเป็นด่างชมพูนะคะ ใบตัวนี้จะเป็นใบหนาและเงานะคะ ใบหนาแข็งและเงานะคะ อ่ะ ตัวนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่าที่สามหน่อหรือสามยอดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดู อันนี้นะคะ ใช่นะคะ หนึ่ง หนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะ อ่า และสองนะคะ และสามนะคะ
ประเด็นคือแมวเป็นคน เป็นคนหาศพ
ต้นนี้ ต้นนี้จริงๆมีมากกว่า มีมากกว่าสาม มีมากกว่าสามต้นนะคะ มีมากกว่าสามต้น เนี่ยค่ะ ลายเขาจะเป็นแบบนี้เลย ลายเขาจะสวยมาก อันนี้ยัง ยังใบอ่อนอยู่นะคะ ยังใบอ่อนอยู่ ตัวนี้นะคะ อ่า ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ ลูกค้าสามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ หรือจะรอ รอให้เขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ รอใบสวยมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยตัดใบนี้ทิ้งไปนะคะ ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ารอก่อนเพราะว่า อ่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวหลักเลยนะคะ จะเป็นตัวหลักเลย ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีหน่อนะคะ แทงมาด้านหลังตรงนี้นะคะ มีอีกหนึ่งหน่อนะคะ มีอีกหนึ่งหน่อ อ่า ตัวนี้มีมากกว่าสามจริงๆค่ะ อ่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ตัวรองท็อปค่ะ เป็นเชื้อของสยามไดมอนด์นะคะ เป็นเชื้อของสยามไดมอนด์ ดูความด่างนะคะ เขาจะฝังลึก จะฝังความด่างเขาจะฝังสีใบนะคะ อ่า สีดำม่วงนะคะ จะมากลบนะคะ จะมากลบสี เดี๋ยวหน้าหนาวจะได้เห็นสีเพิ่มเข้านะคะ ดูก้านค่ะ ก้านสีสวยมากเลยนะคะ ก้านสีสวยมากเลย จริงๆมีมากกว่าหนึ่งใบนะคะ แต่พอดีว่าใบไม่สวยค่ะ ใบแข็งนะคะ ใบแข็ง ใบแข็งไม่สวยนะคะ นุกก็เลยตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็มียอดใหม่นะคะ แทงขึ้นมาแล้วนะคะ มียอดใหม่แทงขึ้นมาแล้ว วันนี้นะคะ โปรโมชั่นให้เลยที่สามต้นนี้นะคะ อ่ะ ดูรากค่ะ ดูราก รากล้นกระถางแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้ไปให้พิเศษเลยนะคะ สามต้นนี้ ตัวท็อป ตัวรองท็อป สามกระถาง อ่ะ ตัวนี้ให้ที่ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ สามกระถางนะคะ ได้ตัวท็อป แล้วก็ตัวรองท็อปไปเลยค่ะ ลายมานะคะ ลายมาด่างมาสีมาแล้วนะคะ ไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะคะ ความสวยมาเยือนแล้วนะคะ ให้พิเศษเลย สาม กระถาง หนึ่งพัน ส่งฟรีค่ะ สนใจโทรหานุชได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ
โอ้โห